ครับใส่ลวด033ครับ หันรูขึ้นให้ตรงข้างบน นี่รูใส่ หัวลวดพับไว้นิดนึงฝั่งนี้ปล่อยตรง ก็ ใส่น็อตตัวไว้หมุนฝานะครับ พอด้านนี้ ใส่รู ปุ๊บ ไปยังไงหัวหน้า ด้านไหน ดูร่องให้ดีนะครับ
อย่างนั้นแหละ หัวเขี่ยไปทั้งนั้นแล้ว
นี่ร่อง มันจะพอดีกับลวดเลยไป <laughs> ต้องเคาะฝาด้วย ลวดจะค่อยๆเข้านะครับ ที่ใส่ลวด หมุนจน รูน็อตตัวเนี้ยขึ้นมาตรงรู นะครับรูเข้ามาตรงแล้วก็ใส่น็อตหกเหลี่ยมอุดไว้ หกเหลี่ยมเบอร์5เป็นยันบ้าไวโอ kx003 อะไรอย่างเงี้ยหรือว่า U55 KX161 อย่างนี้ได้หมดนะครับ ลักษณะเดียวกันครับ โอเคฝากไว้แค่นี้สวัสดีครับผม